สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Biker Revolution ช่องที่พาคุณไปรู้จักกับมอเตอร์ไซค์ที่เต็มไปด้วยตำนาน ความทรงจำและความแข็งแกร่งที่ไม่เคยเลือนหายไปจากถนน วันนี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปสัมผัสกับหนึ่งในรุ่นที่อยู่ในใจของใครหลายคน มอเตอร์ไซค์ที่กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความเรียบง่าย ทนทานและพลังงานไม่รู้จบ มันคือ CG 125 ลูกบาศก์เซนติเมตร ตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรก Honda CG 125 ลูกบาศก์เซนติเมตรก็ได้กลายเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง ด้วยดีไซน์ที่เรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยความแข็งแกร่ง โครงสร้างเหล็กที่มั่นคง และเครื่องยนต์ที่พร้อมลุยทุกสภาพถนน ไม่ว่าคุณจะขี่ในเมืองหรือบนถนนชนบท CG 125 ลูกบาศก์เซนติเมตรก็ยังคงให้ความรู้สึกมั่นใจทุกครั้งที่หมุนคันเร่ง หัวใจของ CG 125 ลูกบาศก์เซนติเมตรคือเครื่องยนต์ 4 จังหวะ 125 ซีซีที่ให้พลังขับเคลื่อนสม่ำเสมอและเชื่อถือได้ เครื่องยนต์ตัวนี้ขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดน้ำมัน และการบำรุงรักษาที่ง่ายดายนี่คือเหตุผลที่ผู้ขับขี่ทั่วโลกยังคงหลงรักและเลือกใช้มันอย่างต่อเนื่อง แม้เวลาจะผ่านไปกี่ปี CG 125 ลูกบาศก์เซนติเมตรก็ยังคงรักษามาตรฐานความทนทานไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม ความโดดเด่นอีกอย่างคือระบบเกียร์แบบ 5 สปีดที่ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและแม่นยำ ทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกถึงความสมดุลระหว่างพลังและความสบายในการขับขี่ นอกจากนี้ระบบกันสะเทือนที่ได้รับการออกแบบมาอย่างดี ยังช่วยดูดซับแรงสั่นสะเทือนทำให้การขับขี่ในทุกเส้นทางเป็นไปอย่างราบรื่น CG 125 ลูกบาศก์เซนติเมตรยังคงรักษาดีไซน์คลาสสิกที่หลายคนหลงรัก ถังน้ำมันทรงเรียวยาวโลโก้ Honda ที่โดดเด่นและเสียงเครื่องยนต์ที่เป็นเอกลักษณ์ เสียงที่เมื่อได้ยินแล้วใครหลายคนต้องหันมามองเพราะมันไม่ใช่แค่เสียงของเครื่องยนต์ แต่มันคือเสียงของตำนาน ในด้านสมรรถนะ Honda CG 125 ลูกบาศก์เซนติเมตรไม่ได้เน้นความเร็วสูงสุดแต่มันเน้นความมั่นคงความคงทนและความสะดวกในการดูแลรักษาเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการมอเตอร์ไซค์สำหรับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน แต่ยังคงไว้ซึ่งความคลาสสิกและเสน่ห์ในแบบฉบับของ Honda และนี่คือสิ่งที่ทำให้ CG 125 ลูกบาศก์เซนติเมตรยังคงมีชีวิตอยู่ในใจของผู้ขับขี่ทั่วโลก ความเรียบง่ายความแข็งแกร่งและความน่าเชื่อถือที่ไม่มีวันหายไป มันไม่ใช่แค่รถแต่คือเพื่อนร่วมทางที่ซื่อสัตย์ที่อยู่กับคุณทั้งในวันที่ดีและวันที่เหนื่อยล้า จบลงด้วยคำกล่าวจาก Biker Revolution เราไม่ได้เพียงขี่มอเตอร์ไซค์เราขี่ตำนาน ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าจาก Biker Revolution